Paryfar Grand Hotel สวัสดีค่ะติดต่อเรื่องอะไรดีคะ
จองห้องค่ะ
ช่วงไหนคะ
หนึ่งธันวาค่ะ
รอสักครู่นะคะ ถ้าช่วงหนึ่งธันวาคมจะเหลือแต่ห้อง standard ค่ะ
พอดีอยากได้ห้องเป็น deluxe หรือไม่ก็สวีทค่ะ ต้องเป็น pet friendly ด้วยนะคะแล้วก็ขอวิวสระว่ายน้ำค่ะ
พอดีห้อง deluxe วิวสระที่ลูกค้าเลือกจะว่างช่วงสิ้นเดือนมกราค่ะพอดีช่วงนี้ห้องเต็มค่ะลูกค้า
ไม่มีเร็วกว่านี้แล้วเหรอคะ
ไม่มีค่ะลูกค้าขอโทษด้วยนะคะ
งั้นไม่เป็นไรค่ะ
ฮัลโหลค่ะเลิกเกษมโฮเทลสวัสดีค่ะ คุณลูกค้าต้องการติดต่อเรื่องอะไรคะ
จองห้องค่ะ
คุณลูกค้าสะดวกเป็นช่วงเวลาไหนคะ
วันที่หนึ่งธันวาค่ะ
คุณลูกค้าอยากได้ห้องแบบไหนคะ
อยากได้เป็นห้อง deluxe หรือไม่ก็สวีทค่ะ ขอเป็น pet friendly ด้วยนะคะแล้วก็วิวสระน้ำค่ะ
มีว่างอยู่ค่ะแต่จะเป็น Deluxe Room Garden View นะคะ
ไม่มีเป็น pool view เหรอคะ
ถ้า Pool View ต้องรออีกทีสิ้นเดือนค่ะ
อ๋องั้นไม่เป็นไรค่ะเอาเป็น garden view ก็ได้ค่ะ
โอเคค่ะคุณลูกค้าชื่ออะไรคะ
ชื่อแองจี้ค่ะ เบอร์ศูนย์เก้าเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดค่ะ
เออคุณลูกค้าต้องการพักกี่คืนคะ
สองวันหนึ่งคืนค่ะ
โอเคค่ะได้เป็นห้อง Deluxe Room Pet Friendly นะคะส่วนวิวจะเป็น Garden View ค่ะ
Booking มาหรือยังครับ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเชิญด้านนี้รอ เดี๋ยวแป๊บนะครับ ใช่ครับ นี่ welcome นะครับเป็นน้ำผึ้งมะนาวเป็น signature ของทางโรงแรมเลิศเกษม
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะเลิกเกษมโฮเทลนะคะ
ค่ะ
คุณลูกค้า booking หรือยังคะ
Booking เหรอค่ะชื่อแองจี้ค่ะ
สักครู่นะคะคุณแองจี้นะคะที่จองเป็น Deluxe Room Pet Friendly Pool View นะคะระยะเวลาสองวันหนึ่งคืนถูกต้องนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวให้น้อง escort พาขึ้นไปนะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นคีย์การ์ดห้องนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับคุณลูกค้า
เช็คเอาท์ค่ะ
เออขอคีย์การ์ดด้วยครับ
นี่ค่ะ
ในห้องมีมินิบาร์ไหมครับ
ไม่มีค่ะ
โอเคครับ บิลห้องห้าสี่หนึ่งสองนะครับสองวันหนึ่งคืนค่าบริการทั้งหมดสองหมื่นสองพันบาทสะดวกเงินสดหรือบัตรครับ
บัตรค่ะ นี่ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ใบเสร็จนะครับขอบคุณที่ให้เรื่องเกษมดูแลนะครับมีโอกาสกลับมาใช้บริการอีกนะครับ
ขอบคุณ
เดี๋ยวขนสัมภาระให้ เดี๋ยวขนสัมภาระขึ้นไปให้นะครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ คุณลูกค้า booking มาหรือยังคะ
ยังเลยค่ะ
ค่ะงั้นขอบัตรประชาชนหน่อยค่ะ
สักครู่นะคะ
คุณลิซ่านะคะ ค่ะคุณลิซ่าสนใจห้องแบบไหนดีคะ
อยากได้ห้องเป็นวิวสามร้อยหกสิบองศาแล้วก็เป็น
อ่า
Pet friendly สำหรับมอไซค์ด้วยค่ะ
โอเคค่ะรอสักครู่นะคะ ค่ะคุณลิซ่าจะได้ห้องเป็นห้าศูนย์เจ็ดนะคะเดี๋ยวจะให้น้อง escort พาขึ้นไปดูห้องนะคะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวพาคุณลิซ่าขึ้นไปดูได้เลย
เชิญทางนี้ครับ ห้องของคุณลูกค้านะครับอยู่ชั้นห้านะครับห้าศูนย์เจ็ดจะติดกับลิฟต์เลยนะครับส่วนฟิตเนสและสระว่ายน้ำนะครับจะอยู่ชั้นแปดนะครับ
ค่ะ
เดินออกจากลิฟต์นะครับประตูห้องจะอยู่ฝั่งขวามือนี่เลยครับ ห้องน้ำจะอยู่ทางนี้นะครับ ส่วนทางนี้จะเป็นมินิบาร์ ประตูทางออกระเบียงก็คือทางนี้เลยนะครับ หากคุณลูกค้าต้องการอะไรเพิ่มกดศูนย์ครับจะติดต่อไปที่ reception ทันทีเลย
ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พอดีอยากได้ครีมอาบน้ำน้องแมวเพิ่มอะค่ะ
คุณลิซ่าต้องการอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
เอาแค่นี้ละค่ะ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวให้แม่บ้านขึ้นไปนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
นี่นะคะครีมอาบน้ำที่คุณลูกค้าอยากได้
ขอบคุณค่ะ อุ๊ยทำไมเปิดไม่ออก โทรแจ้งช่าง สวัสดีค่ะ พอดี ก๊อกน้ำเปิดไม่ออกอะค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวส่งช่างขึ้นไปนะคะ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
พี่ช่างคะเดี๋ยวขึ้นไปดูห้องน้ำที่ห้องห้าศูนย์เจ็ดหน่อยนะคะพอดีแขกแจ้งว่าก๊อกน้ำเปิดไม่ได้ค่ะ
มาซ่อมก๊อกน้ำครับ
ทำนี้เลยค่ะ ตรงนี้ค่ะคุณช่างมันเปิดไม่ได้ค่ะ ข้างในค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวดูให้นะครับ ต้องหมุนทางขวานะครับ ทางซ้ายมันปิด ปกตินะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวเปิดเองนะ
สวัสดีค่ะ
เช็คเอาท์ค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะ
คุณลิสานะคะ
ค่ะ
คุณลิสามีมินิบาร์ไหมคะ
มีค่ะ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราสักครู่นะคะ
ฮัลโหลค่ะ
ค่ะคุณแม่บ้านคะเดี๋ยวเช็คมินิบาร์ห้องห้าศูนย์เจ็ดหน่อยนะคะ
เดี๋ยวดูให้นะคะ อ๋อมีวิสกี้กับตากิล่าค่ะ ขอบคุณค่ะ
มีแค่ตากิล่ากับวิสกี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะบิลค่าห้องของห้าศูนย์เจ็ดนะคะจะมีชาร์จเพิ่มเป็นตากิล่ากับวิสกี้นะคะรวมทั้งหมดจะเป็นหนึ่งหมื่นแปดพันบาทค่ะคุณลูกค้าสะดวกจ่ายเงินสดหรือว่ารูดบัตรคะ
บัตรค่ะ
โอเคค่ะ
นี่ค่ะ
อันนี้บิลค่ะเรียบร้อยค่ะขอบคุณที่ใช้บริการนะคะ
Housekeeping ค่ะ
Reception ค่ะ
Escort baby.
Bellboy ครับ
ลูกค้าค่ะ And my son.
Repairman ครับ
โอเคโอเค